สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ FC เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับสาวเข่งคือเก่ากับบรรยากาศแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วเนาะ 4 โมงครึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็ได้ค้างหม้อข้าวไว้แล้วเนาะสาวเข่งก็เลยออกมาถ่ายคลิปอยู่ทุ่งนาเนาะพ่อแม่พี่น้องทุ่งนาอยู่หลังเฮือนสาวเข่งหรือว่าใกล้เฮือนสาวเข่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวเข่งก็อยู่เถียงเพิ่นเนาะสาวเข่งก็มาอัดอยู่นอกเพราะว่าอยู่เฮือนนั่นพ่อสาวเข่งเพิ่นกบไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเสียงมันก็เลยสิดังเนาะสาวเข่งก็ค้างหม้อข้าวแล้วก็ออกมานั่งถ่ายคลิปอยู่เถียงเนาะพี่น้องอยู่เถียงลุงเนาะอยู่แคมป์บ้านนี่แหละเนาะสาวเข่งก็สิมาอัดคลิปเล่าเรื่องจุดเริ่มต้นของสาวเข่งมาเฮ็ด YouTube จนฮอดปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องว่าความรู้สึกของสาวเข่งนี่แบบมันเป็นแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตอนสาวเข่งเฮ็ดนี่แบบมันมีเรื่องเสียใจหรือดีใจเนาะพี่น้องช่วงแรกๆหั้นแหละเนาะว่าความรู้สึกของสาวเข่งนี่มันเป็นแนวใดพี่น้องแบบมันราบรื่นบ่หรือว่ามีหยังแบบมาขัดเนาะเฮาก็ไปฟังพร้อมๆกันแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เคยเว้าไปในคลิปสาวกุ้งเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็เว้าแบบเว้าบ่เบิดแหละเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาฟังกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจุดเริ่มต้นการเฮ็ด YouTube ของสาวเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้องก็แรกๆเลยเนาะสาวเข่งก็บ่คิดได้พี่น้องบ่คิดว่าสิเฮ็ด YouTube เนาะก็เห็นคนในบ้านสาวเข่งนั่นแหละเฮ็ดเนาะพี่น้องก็บ่คิดว่าสิมีรายได้ว่าซี่เนาะสาวเข่งก็บ่อยากเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้พอได้เห็นเพิ่นมีรายได้เนาะพี่น้องว่าเฮ็ด YouTube ก็มีรายได้เนาะก็เห็นคนในบ้านก็เริ่มเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มเฮ็ดสาวเข่งก็อยากเฮ็ดพี่น้องแต่ว่าเวลาเฮาถ่ายแล้วแบบอายเนาะพี่น้องเว้าบ่เป็นเนาะเวลาบ่ฮู้ว่าสิเว้าจั่งใดเนาะก็จับกล้องขึ้นมาเว้าหน่อยหนึ่งก็แบบลบถิ้มเนาะพี่น้องก็เห็นตัวเองนั่นในกล้องก็คิดอายคิดเขินเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสาวเข่งก็หยุดเฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เฮิงผ่านมาเนาะจนผ่านมาดนเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เว้ากับหมู่เนาะว่าอยากเฮ็ดเนาะพี่น้องก็ถ่ายคลิปลิ้นๆนั่นแหละเนาะก็สาวเข่งว่าแบบบ่คิดว่าสิมีคนเบิ่งดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างเฮาก็บ่ได้งามเนาะสิ่งที่สาวเข่งคิดหั้นนะพี่น้องเฮาบ่งามเนาะแล้วก็เฮาก็แบบเว้าก็บ่เป็นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเวลาเข้ากล้องแล้วอายเนาะกับเฮาถ่ายนี่สาวเข่งคิดว่าบ่มีไผเบิ่งเฮาดอกเนาะพี่น้องก็เวลาผ่านมาเฮิงอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็คิดอยากเฮ็ดบัดนี้เพราะว่าสาวเข่งเห็นคนในบ้านเพิ่นเฮ็ดหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหลายขึ้นน่ะเนาะสาวเข่งก็เลยคิดอยากเฮ็ดสาวเข่งก็ไปเฮ็ดงานเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดงานอยู่ปากซ่องเนาะสาวเข่งก็เห็นคลิปคนในบ้านเพิ่นเฮ็ดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เข้าไปค้นหาใน YouTube เนาะแบบว่าคนลาวเพิ่นเฮ็ดหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เลยอยากลองเฮ็ดเนาะสาวเข่งก็เลยออกจากงานเนาะพ่อแม่พี่น้องออกจากงานมาบ้านเนาะช่วงปีใหม่เนาะพี่น้องช่วงสงกรานต์เมื่อกี้นี่แหละเนาะสาวเข่งก็ออกมาออกจากงานเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งไปเฮ็ดงานเดือนเดียวเนาะ สาเหตุที่ออกมาก็บ่แม่นว่าออกมาเฮ็ด YouTube โดยตรงเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ออกมาเฮ็ดนาเนาะมาดำนาแหละพ่อแม่พี่น้องว่าแม่สาวเข่งเพิ่นมีน้องเนาะก็สิยากแน่เพราะว่าในเฮือนก็บ่มีไผเนาะมีแต่พ่อสาวเข่งแล้วก็น้องชายแล้วก็แม่เนาะพี่น้องน้องชายสองคนแต่ว่าคนหนึ่งน่ะเฮ็ดเวียกได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คนที่สองนี่ยังน้อยประมาณ10 11 ปีแหละเนาะเพิ่นก็ยังบ่อยากเฮ็ดเวียกแบบจริงจังเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เลย ออกจากงานมาเนาะสาวเข่งก็ถ่ายคลิป YouTube มาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตอนสาวเข่งเฮ็ดนี่ก็จุดเริ่มต้นก็เห็นเพิ่นมีรายได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็คิดว่าเออจังได๋เฮาก็มาอยู่บ้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็เลยเฮ็ดเลยเนาะ แล้วก็แม่เพิ่นก็พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่สาวเข่งเพิ่นก็พร้อมให้เฮ็ดเนาะสาวเข่งก็ถ่ายคลิปถ่ายหยังหั้นแหละเนาะแต่ว่าพ่อสาวเข่งนี่เพิ่นบ่พร้อมพี่น้อง เพิ่นบอกว่า เฮ็ดไปก็บ่ได้คือเขาดอกซี้นะแบบ บ่ได้เงินดอกซี้เนาะเพิ่นก็เว้าซี้แหละเพิ่นก็บ่พร้อมสาวเข่งก็เฮ็ดมาช่องเก่าเนาะอันชื่อช่องว่าสาวลาว Channel แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็ เฮ็ดมาได้โดนเติบเนาะพ่อก็บ่พร้อมเลยพี่น้องบ่เคยแบบบ่เคยพร้อมเลยเนาะเพิ่นก็บอกว่า เฮ็ดอิหยัง บ่มีไผเบิ่งดอกซังเพิ่นเว้าซี้เนาะก็เพิ่นก็สิฮ้ายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเวลาที่สาวเข่งอัดคลิปหรือว่าตัดคลิปเนาะเพิ่นก็อยากฮ้ายเนาะสาวเข่งก็ได้ปรึกษาแต่แม่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยากเฮ็ดจริงจังนะแต่ว่าครอบครัวก็คือพ่อเนาะพ่อเพิ่นก็บ่เข้าใจนะพ่อแม่พี่น้องแม่สาวเข่งก็บ่จักแนวเฮ็ดเนาะบัดต่อมาบัดนี้พี่น้อง ต่อมาสาวเข่งก็อัดมาแบบถ่ายมาจนผู้ติดตาม400-500แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์เก่าสาวเข่งน่ะ มันเก่าเนาะแล้วก็ความจำเต็มบัดนี้พี่น้องสาวเข่งก็ เวลาถ่ายคลิปก็ลบทิ่มเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องลบทิ่มเบิดแต่ว่ามันก็ ยังบันทึกคลิปบ่ได้เนาะบันทึกคลิป10นาที11นาทีบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องได้แต่7-8นาทีเนาะ หรือว่าเก้านี่ก็ยากยากเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็อยากได้ใหม่ก็ พ่อกับแม่ก็ คือว่าแหละเนาะเป็นประชาชนหั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเงินเดือนอีหยังเนาะแม่สาวเข่งก็บ่มีเงินเนาะแต่ว่าพ่อสาวเข่งคือเพิ่นบ่พร้อมอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็คือสิแบบว่า ก็เพิ่นบ่ได้อีกอย่างเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่สาวเข่งก็เลย อันปรึกษากับพ่อเนาะที่จริงสาวเข่งอัน แต่ละมื้อตอนที่เวลาเฮ็ดหยังแล้วพ่อฮ้ายก็คิดเด้อพี่น้องแบบน้อยใจแล้วก็เครียดในใจเนาะว่าเป็นหยังคือบ่เข้าใจเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องอยากเฮ็ดแบบ บางทีเฮาอาจสิแบบเฮาก็บ่ฮู้อนาคตเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดต่อไปเฮาอาจสิได้ก็มีเนาะได้แบบ มีรายได้แหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็บ่ได้ท้อดอกเฮ็ด YouTube เนาะ แต่พ่อก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้องสาวเข่งก็ตอนนั้นคือท้อเลยว่าสิหยุดเฮ็ดแล้วเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มันบันทึกคลิปบ่ได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็ปรึกษาแม่แม่เพิ่นก็ไปบอกพ่อพ่อเพิ่นก็ บ่พอใจเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งอยากได้โทรศัพท์เนาะแม่ก็ว่าสิขายงัวให้เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบัดไปปรึกษาพ่อแล้วพ่อเพิ่นบ่ขายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนั้นสาวเข่งเสียใจแฮงเนาะแบบ เสียใจแบบเหลือใจเครียดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องจนสิหยุดเฮ็ดคลิปพู้นแหละเนาะ กะแบบแม่กะบ่ฮู้สิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้อง แบบแม่สิขายแต่ว่าพ่อบ่พร้อมมันกะบ่ได้เนาะพี่น้อง ครอบครัวอาจสิแบบผิดกันหั้นแหละเนาะ สาวเข่งก็เลยบ่กล้าบอกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสาวเข่งบอกสองเทื่อกะบ่มีคำตอบหยังเลยเนาะ พ่อเพิ่นก็บ่พอใจเลยพี่น้อง สาวเข่งก็เลยแบบหยุดเลย คือเบิดหวังเลยเนาะ แต่กะต่อมาก็มี FC เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้อง คือแบบสงสารหรือจั่งใดสาวเข่งก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้สาวเข่งซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง คือตอนนั้นแบบสาวเข่งดีใจแฮงๆ พี่น้อง บ่คิดว่าฝันว่าสิได้เนาะ เพราะว่าสาวเข่งเบิดหวังแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าขนาดพ่อสาวเข่งเพิ่นยังแบบบ่ซื้อให้เลยเนาะ บ่เข้าใจหั้นนะ สาวเข่งก็เบิดหวังแล้ว แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นในความสามารถความพยายามของเฮา หรือว่าสงสารเฮาก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเหตุผลหยังก็ตามเนาะ สาวเข่งก็ดีใจหลายๆ พี่น้องที่สิได้โทรศัพท์ใหม่เนาะ สิได้อัพคลิปใหม่พี่น้อง พอสาวเข่งได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะ พ่อเพิ่นก็ว่า เออ ก็คือแบบได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ยังบ่ 100% เนาะ เพิ่นก็ยังที่แบบว่า ยังบ่อยากสนับสนุนปานใดหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็พยายามขึ้นมาเนาะพี่น้อง ตอนเพิ่นบ่พร้อมสาวเข่งก็ท้อเนาะ แต่ก็แบบใจเฮามักหั้นนะเนาะ แบบว่าเฮาตั้งใจอยากเฮ็ดแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ท้อแหน่ แต่ก็เกือบสิถอยเลยพี่น้อง แต่ก็พอมี FC มาซ่อยไว้เนาะ มาซ่อยอันแบบเรื่องโทรศัพท์เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เริ่มเข้าใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็บ่ 100% หั้นแหละเนาะ สาวเข่งก็เริ่มเฮ็ดมาเรื่อยๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดเนาะ แต่ก็ยังแบบยังมีบางช่วงเนาะ บางช่วงเพิ่นก็เว้าเนาะ เฮาก็บางทีเพิ่นเว้าก็น้อยใจได้พี่น้อง ก็ยังแบบยังเครียดอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่สู้เว้าแล้ว แล้วก็จนมาเวลาผ่านมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ เพิ่นก็บ่เริ่มเว้าสาวเข่งแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฮู้แล้วว่าเว้าแนวใดสาวเข่งก็ยังเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็จนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งเงินมาให้สาวเข่งเฮ็ดห้องน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็คือแบบว่าดีใจเนาะ แล้วก็ปรึกษากับพ่อกับแม่ พ่อเพิ่นก็ดีใจเนาะพ่อแม่พี่น้องที่สิได้ห้องน้ำใหม่เนาะ เพิ่นก็บอกว่า เออ แต่ก่อนก็เคยประมาทเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบดีใจแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่เว้าแล้วบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ว่า เออ มีคนแบบให้เฮาหลายปานนี้นะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ภูมิใจเนาะ ภูมิใจที่สาวเข่งเฮ็ดยูทูบ แล้วก็มีคนผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC นี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นใจดีเนาะ แบบซ่อยเหลือเฮาในสิ่งที่เฮาบ่มีหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็ยายสาวเข่งเนาะ ยายผู้เฒ่าๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ดีใจหลายๆ เนาะพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นก็บ่พร้อมคือกันเนาะ แต่ก็บ่ส่ำพ่อสาวเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบางที FC เพิ่นให้เงินสาวเข่งมาแบบ ค่าขนมอิหยังสาวเข่งก็สิซื้อหมากซื้อพลูอิหยังมาให้เพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็พอใจอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ภูมิใจอยู่เนาะ แล้วก็ต่อมามาได้ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ดีใจ บัดนี้ปัจจุบันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อสาวเข่งได้ห้องน้ำแล้วเพิ่นก็ดีใจหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำนี่ ต้นสาเหตุเป็นหยังสาวเข่งคือแบบมอบให้พ่อจัดการเนาะ เพิ่นอยากได้แบบใดให้เพิ่นเฮ็ด ก็ย้อนแบบนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คือพ่อตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาคือพ่อบ่เข้าใจสาวเข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอสาวเข่งได้ สาวเข่งก็อยากให้เพิ่นฮู้ว่า เออ นี่เด้อ แบบเฮาเฮ็ดมาแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซ่อยเหลือ หรือว่าเห็นความตั้งใจของเฮาแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยให้พ่อเพิ่นเฮ็ดเลย ให้สมใจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อยากได้ห้องน้ำใหม่อยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าสาวเข่งก็บ่ได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะ สาวเข่งก็เลยให้อันพ่อเพิ่นจัดการเลยเรื่องห้องน้ำเนาะ เพิ่นก็ซุมื้อนี้เพิ่นก็แบบว่าอยากได้แบบใดก็คือให้เพิ่นบอกช่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง ห้องน้ำตอนแรกสาวเข่งคิดว่าสิเฮ็ดห้องเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็คือมอบให้พ่อแล้ว พ่อเพิ่นอยากได้สองห้อง แล้วก็อยากได้สีใหญ่ๆแหน่เนาะ เพิ่นเว้าว่ากระเทินเพิ่นซ่อย หรือว่ามี FC หั้นแหละเนาะ เพิ่นซ่อยเฮาแล้ว เฮาก็อยากเฮ็ดที่มันดีๆ คือหมู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็เลยตามใจเพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้ห้องน้ำสาวเข่งก็มาได้กายครึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ประมาณ 70% เนาะ เหลืออีก 30 ก็สิแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิแล้วทันปีใหม่หรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เบิ่งนำกันหั้นแหละเนาะ ก็มีส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง จุดเริ่มต้นของสาวเข่งเฮ็ดยูทูบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ครอบครัวบ่เข้าใจแหละเนาะ ครอบครัวก็มีแต่พ่อสาวเข่งแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องที่บ่เข้าใจเนาะ แต่แม่เพิ่นก็เข้าใจหั้นแหละพี่น้อง จนมาปัจจุบันนี้เพิ่นบ่กล้าเว้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลาสาวเข่งสิถ่ายคลิปเนาะ ถ่ายคลิปแบบตัดคลิปอิหยังหรือว่าหลิ้นโทรศัพท์นี่เนาะ เพิ่นก็สิบ่เว้าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นฮู้แล้วเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่ามีคนที่แบบให้ในสิ่งที่เฮาบ่มีนะพี่น้อง หรือว่าซ่อยเหลือหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ดีใจ แล้วก็บ่เว้า แล้วก็เข้าใจสาวเข่ง สาวเข่งก็ภูมิใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งดีใจแฮงก็คือแบบว่าครอบครัวเข้าใจเฮาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนอื่นก็บางคนอาจสิบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อย่างน้อยก็พ่อแม่เฮาเข้าใจเนาะ สาวเข่งก็บ่เก็บมาใส่ใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางคนอาจสิเว้าเฮาเนาะ มันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ครอบครัวเฮาเข้าใจแล้ว เฮาก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง เรื่องจุดเริ่มต้นในการเฮ็ดยูทูบของสาวเข่งก็มีส่ำนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ขอบใจ FC และเบิดสุผู้สุคนหลายๆเด้อจ้า ที่สนับสนุนเนาะ และก็ติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเข่งมาโดยตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ดีใจหลายเนาะ จากคนที่แบบว่าบ่กล้าแสดงออกเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่กล้าแสดงออก บ่กล้าถ่าย บ่กล้าเว้าเนาะ พอมาซุมื้อนี้แล้ว ก็มีคนที่แบบว่าให้กำลังใจเนาะทั้งๆที่เฮาก็บ่ฮู้จักกันแล้วก็ช่วยเหลือสาวเข่งเนาะก็เป็นความภาคภูมิใจในการเฮ็ด YouTube ของสาวเข่งต่อไปเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิบ่ท้อเนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิเฮ็ดถ่ายคลิปไปเรื่อยๆแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ท้อเนาะ ถึงมันสิได้ซ่าแต่ก็แบบว่ามันเป็นสิ่งที่เฮามักเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวเข่งก็สิเฮ็ดมันไปตลอดอะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอบใจ FC ทุกๆคนเด้อที่ติดตามสาวเข่งเนาะ และก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี